สบายดีพี่น้องนะ มื้อนี้มากินพี่น้อง กีนตำหมึกพี่น้องเนาะ สามพี่สี่น้อง มา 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 พี่น้องมากินนำกันเด้อ ตำหมึกแซ่บๆ เผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย กินนำกัน มา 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 สดฮ้อนๆ เผ็ดๆ พี่น้อง น้ำซุปฮ้อนๆ เนาะ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองพี่น้อง ซี้แหละ สามพี่สี่น้อง เต้าโฮมซุมแซวเพิ่นว่า สามพี่สี่น้อง ไผล่ะก็สิคือพี่คือน้องเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 แซ่บๆ นำกัน เอา เอา กินเข้าไป ซดเข้าไปพี่น้อง ซดเข้าไป ซดเข้าไปแซ่บๆ เอา กินเข้าไป แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มา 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 กินนำกันเด้อ แซ่บ แซ่บ เต็มปากเต็มคำดี แซ่บหลาย
เกิดมาไหนกินได้บ่กินว่า
โอ้ย ยัดเข้าไปพี่น้อง ยัดเข้าไป เอ้ย ผักกระถินพี่น้อง แซ่บๆ ยัดเข้าไปโลด เฮ้ย บ่ว่ากันพี่น้อง คนไกลบ้าน คนไกลบ้านมา เพิ่นว่า หากินหาอยาก พัดบ้านไกลเมืองเนาะพี่น้องเนาะ สามพี่สี่น้องเต้าโฮมกัน ว่าไปพี่น้อง โอ้ย ซดคำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บๆ ยัดเข้าไปพี่น้อง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป บักห่านี่ติดคอมันซะแหม เอา ส่องกล้องอยู่บักนั่นก็ดี <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินหยังก็แซ่บยามเมื่อย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ กินหยังก็แซ่บ แซ่บซุอย่างเพิ่นว่า เอา ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง ลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละ สบายดีพี่น้องเด้อ มีความสุขสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วบัดนี้ บ๊ายบาย โชคดีมีชัย